สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตีลังกา REACTION นะฮะ กับผมดีมจากตีลังกาดูหนัง วันนี้เราจะมา REACTION ตัวอย่าง She-Hulk นะฮะ ที่เป็นซีรีส์ที่อีกหนึ่งซีรีส์ที่จะฉายในปีนี้ในวันที่ 17 สิงหาคมนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการแบบว่าต่อยไม่หยุดของ Marvel นะฮะ เราจะได้ดู Moon Knight จบ จะมี Miss Marvel แล้วก็ปิดปลายปีที่ She-Hulk นะฮะ ตอนแรกชื่อว่า She-Hulk ตอนนี้เป็น Attorney at Law นะครับ ก็ยอมรับใน comics เนี่ยผมพอรู้จัก She-Hulk ไปในลักษณะของตัวละครที่เป็น lawyer เป็นทนายความมีเป็นญาติกับ Bruce Banner ต้องมีการถ่ายเลือดเป็น Bruce Banner แต่ถามว่าผมเคยอ่านเล่ม comic จริงๆ ที่เป็น She-Hulk ไหมไม่เคย เหตุการณ์สำคัญที่มี She-Hulk ที่ผมพอจำได้ก็คือ Avenger Disassemble ที่ She-Hulk เป็นคนฆ่า Vision ในตอนนั้นที่โดน Scarlet ทุกคนโดน Scarlet Witch หลอกหมดนะครับหนึ่งในคนนั้นก็คือ She-Hulk ที่เป็นคนทำให้ต้องไปฆ่า Vision แล้วก็คลุ้มคลั่งขึ้นมา ซึ่งปกติแล้วอ่ะ She-Hulk อาจจะไม่ค่อยคลุ้มคลั่งเพราะเธอเหมือนเป็นตัวละครที่ควบคุมตัวเองได้นะครับแล้วก็ถูกสร้างมาในยุคที่เหมือนซูเปอร์ฮีโร่มันมีแต่ผู้ชายไปหมดเขาก็เลยอยากจะสร้างซูเปอร์ฮีโร่ผู้หญิงขึ้นมาก็หลายสิบปีแล้วนะครับไม่ใช่เหตุการณ์เมื่อวานหรือมะรืนนี้หรือเร็วๆนี้นานมาแล้วเป็นตัวละครที่อยู่มานานแล้ว ก็น่าสนใจดีว่าเธอ ไม่ได้เรียกว่ายังไงดีเขา หรือว่าเธอเนี่ยจะสามารถที่จะ แทรกตัวเข้ามาใน MCU ยังไงให้มัน make sense ให้มันดีให้มันรู้สึกว่าแตกต่างจาก Hulk แค่แบบแค่โมโหแล้วก็กลายร่าง ซึ่งผมรู้สึกว่า Hulk เนี่ย มุมในการเล่าอ่ะมันน้อยกว่าเยอะนะ เพราะในแง่ที่ว่ามันไม่มีอะไรตัวละครแบบอัจฉริยะแล้วก็กลายร่างได้แค่นั้นนะแต่อันนี้มันมีมุมมองของแฟนเป็นผู้หญิงมุมมองของการแปลงร่างมุมมองของการเป็นทนายมันสร้างแง่มุมให้เล่นได้เยอะกว่าแม้ว่าใน comics เธออาจจะไม่ได้มีบทเด่นหรือไม่ได้มี เขาเรียกว่าไงไม่ได้มี arc ที่เป็นที่จดจำมากอย่างน้อยสำหรับผมนะช่วงเวลาที่ผมอ่านนะแต่ว่าผมก็รู้สึกว่ามันดีกว่าซูเปอร์ฮีโร่หลายๆคนที่เราเจอมาอย่างน้อยสำหรับผมในแง่ของ tier list ผมรู้สึกว่าเธอเป็นที่รู้จักมากกว่า Moon Knight มากกว่า Echo มากกว่าหลายซูเปอร์ฮีโร่หลายๆคนนะกะ เรามาดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับ She-Hulk Attorney at Law ไปดูกันเลย
Being a superhero is a trial by fire. Who's gonna protect the world if not people like you?
เขียวนะ
I'm Jennifer Walters. I'm a lawyer. I have great friends. Can we get some shots, please? It's an emergency. A demanding job.
We just started a superhuman law division, and I want you to be the face of it.
And a frustrating family.
You didn't ask for this, but you still gotta deal with it. The transformations are triggered by anger and fear.
Those are like the baseline of any woman just existing. Oh. Bruce, kind of feels like if I don't transform, I'm gonna die.
Yeah.
Yes, yes, yes. No, no.
I just want to be a normal, anonymous lawyer. Can you tell us where She-Hulk is? Jen, you're a story now. Girl, your ass looks crazy right now. You could be an Avenger. Oh, I'm not a superhero. That is for billionaires and narcissists and adult orphans for some reason.
เมื่อกี้เห็นแวบๆเหมือนตัวร้ายแวบๆนะ
Is there anything more depressing than dating in your 30s?
Yeah, this is the best date I've had in a while.
Oh.
Should we split some fries?
Let's get those to go.
น่าสนใจว่าเหมือนว่าเขาจะไม่ได้พยายามที่จะไปทางซูเปอร์ฮีโร่เลยนะ คือเหมือนว่าจากจะไปเน้นที่ตัวละครดิวยังไงหลังจากที่ดิวกับชีวิตประจำวันอะไม่ได้ดิวกับการเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไม่ได้ดิวกับการต้องไปกำจัดไวรัสโอเคมันมีไวรัสแกมกิมขึ้นมาแหละ แต่ผมว่ามันน่าสนใจที่จะดิวกับการใช้ชีวิตในฐานะของคนปกติในฐานะของทนายมากกว่า เพราะว่า She-Hulk เองก็ไม่ได้มีความโดดเด่นในแง่ของการเป็นซูเปอร์ฮีโร่ขนาดนั้นในช่วงที่ผมอ่านนะผมรู้สึกว่าเขาจะโดดเด่นในแง่ของการมาช่วยซูเปอร์ฮีโร่คนอื่นนู่นนั่นนี่เป็นสาย support ซะมากกว่านะ น่าสนใจดี อีกอย่างหนึ่งคือเธอควบคุมตัวเองได้เวลาที่เป็น She-Hulk นะครับ ก็จะเห็นในตัวอย่างนี้นะครับว่าควบคุมตัวเองได้เหมือนใน comics ก็คือไม่ได้แปลงร่างแล้วหลุดแบบบรูซตอนที่เป็น Hulk หรือเป็นอีกบุคลิกหนึ่งที่บรูซเองไม่สามารถควบคุมได้ขนาดนั้น อันนี้คือควบคุมได้มากกว่านะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเธออาจจะรู้สึกโกรธตลอดเวลาอยู่แล้ว และการควบคุมความโกรธของเธอเองก็จะเป็นหนึ่งในความสามารถหลักของเธออยู่แล้วนะฮะก็ รอลุ้นกันได้ ผมรู้สึกว่า CG ยังไม่เนียนเท่าที่ควร แต่ว่า อยู่ในลักษณะของ การเป็นซีรีส์มันก็อยู่ในโซนที่รับได้ แต่ถ้ามองในคุณภาพของโดยรวมอะผมรู้สึกว่า ต้องปั้นอีกนิดหน่อยก็มีเวลากี่เดือนนะหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะในการปั้น แต่ว่าผมรู้สึกว่าช็อตมันก็คงอาจจะต้องเยอะแหละ เพราะมันเป็นซีรีส์6ตอนอย่างน้อยก็ 6 ชั่วโมงนะแล้วก็รู้สึกเหมือนตัวละครของเธอเจนนิเฟอร์จะ appreciate แล้วก็ happy ในการเป็น She-Hulk นะถึงขั้นว่าไปเดทในฐานะ She-Hulk หรือไม่ก็ บุคลิกของ She-Hulk กับบุคลิกเอ้ยเธออาจจะสามารถที่จะเหมือนกับไม่บอกให้ใครรู้ว่าเธอกับ She-Hulk คือคนเดียวกัน ก็เป็นไปได้อยู่เหมือนกันเนาะ น่าสนใจดีอยู่น่าสนใจดีอยู่เหมือนกันว่าจะเล่าเป็นยังไง อาจจะไม่ได้เป็นตัวอย่างที่แบบว้าวซ่ามาก แต่ก็มอบแง่มุมที่น่าสนใจให้กับเรื่องราวซูเปอร์ฮีโร่ที่เราได้เห็นกันมานะฮะก็เหมือน Moon Knight แหละ ท้ายสุดแล้วคุณไม่ได้ใส่ใจเรื่องราวซูเปอร์ฮีโร่หรอก คุณใส่ใจเรื่องราวความเป็นมนุษย์ที่อยู่ในเรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่มากกว่านะครับ ก็รอลุ้นกันไป รอลุ้นกันไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชม ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง jingle bell กันได้ แล้วก็วันนี้เวลา 3 ทุ่มนะฮะ เราจะมีตอนสุดท้ายของเขาเรียกว่าดูสดของนิโคลัสเคจนะฮะ เราจะปิดกันที่ Face Off หลังจากที่เรามี The Rock ไปแล้วเมื่อวาน มีช่วงบ่าย Con Air ไปแล้ว ซึ่งผมประทับใจมาก แล้วก็เดี๋ยวจะปิดไตรภาคกันที่ Face Off ก่อนที่พรุ่งนี้เราจะดู The Unbearable of Massive Talent หนังเรื่องใหม่ของนิโคลัสเคจนะครับ ใครสนใจก็มาดูพร้อมกันได้เวลา 3 ทุ่มเป็นต้นไปในช่องนี้แหละนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณที่ตามรับชมนะครับ แล้วก็ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe วันนี้ผมดีจากเรียนการดูหนังไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย